ชีวิตของคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน แตกต่างกันในหลายๆด้าน รวมทั้งเชื้อชาติ สัญชาติ ภาษา ประเพณี วัฒนธรรม ที่แตกต่างกันทั่วทุกมุมโลก ถึงแม้จะไม่สามารถสื่อสารภาษาให้เข้าใจกันได้ พูดกันไม่รู้เรื่อง ซึ่งต้องอาศัยการเรียนรู้ ฝึกฝน พยายามทำทุกอย่าง ทุกวิธีที่จะสื่อสารกันให้เข้าใจให้ได้ ไม่เช่นนั้นเราอาจจะเจอกับปัญหาใหญ่ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการใช้ชีวิต ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน หรือเอาตัวรอดได้ ถ้าเราต้องอยู่ในต่างสถานที่ ต่างบ้านต่างเมือง ต่างชาติต่างภาษา ต่างประเพณีต่างวัฒนธรรม เราต้องดิ้นรนเอาตัวรอดให้ได้ แม้จะยากลำบาก อาจต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเรียนรู้ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดได้ในแต่ละวัน แต่ถึงแม้ว่าคนเราจะแตกต่างกันแค่ไหน เชื้อชาติสัญชาติ ภาษาประเพณีวัฒนธรรม แต่กลับมีอีกภาษาหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องฝึกฝนเรียนรู้อะไรมากมายนัก เพียงแค่ตามองตาก็สื่อไปถึงจิตใจ หัวใจรับรู้ถึงความรู้สึก ผ่านสายตา ผ่านแววตา ผ่านภาษากาย ผ่านการสัมผัส รับรู้ ผ่านความรู้สึก นั่นก็คือภาษารัก ภาษาที่เป็นนามธรรม ที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการ แต่คนทั่วโลกกลับสื่อสารกันได้ด้วยภาษารัก ภาษาแห่งกาย ภาษาแห่งใจ ถึงแม้คนเราจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน ข้ามน้ำ ข้ามฟ้า ข้ามภูเขา ป่าเขาลำเนาไพร แต่ก็สามารถสื่อสารกันได้ รักกันได้ อยู่ด้วยกันได้ พูดจากันรู้เรื่อง และเข้าใจกัน ซึ่งเราจะเห็นกันอยู่ทั่วทุกมุมโลก ที่มีคู่รักกัน สามีภรรยากัน เป็นคนต่างชาติ ต่างภาษากัน แต่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้ อย่างมีความสุข ต่างแผ่นดิน แผ่นน้ำ ข้ามแผ่นฟ้า โชคชะตา นำพาให้ได้รักมั่น ต่างเชื้อชาติ ต่างเหล่า ต่างเผ่าพันธุ์ หรือจะกั้นบั่นรักพรากไปจากใจ